รับราชการ ลูกจ้างประจำอยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์หน้าที่ประจำก็คือทำรองเท้าผู้พิการ ผมสามารถขันใสครับ เดิมทีเดียวผมไปเรียนมาจากศูนย์ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการพระประแดง ปีสองสี่มีนาสองห้าผมก็มาอยู่เลิศศิลป์ การทำรองเท้าคนพิการเนี่ยค่อนข้างจะยาก เราต้องทำให้เข้าตามรูปแบบเท้าเขา ต่างกับคน รองเท้าคนปกติเท้าคนพิการเนี่ยบางคนเท้าบิด ปูดออกมาเราต้องพอก ตัวหุ่น ให้เข้ากับเท้าของเขา ถ้าไม่พอกเลยเนี่ยทำไปเนี่ยใส่แล้วเจ็บไม่สามารถเดินได้ นี่คู่นี้ มีกระดาษ เอ สี่ ไม่สามารถวาดได้เนี่ยเท้าเขา กระดาษ เอ สี่ เนี่ย นี่ผมต้องไปทำหุ่นมาใหม่ คือตอนที่ผมเข้ามาทำใหม่ๆอ่ะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ ตอนที่ผมเรียนอยู่พระประแดงเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าคือ พอมาอยู่เข้าอยู่เข้าเราต้องมีความใส่ใจตรงนี้ก็เจอคนพิการหลายๆคนแต่ละวันแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้เรียนรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละคนมันต่างกัน คนนี้ทำแบบนี้คนนึงทำแบบนี้ ทำไปเสร็จแล้วคนหนึ่งมาเจอคนใหม่เดือนหนึ่งของเลิศศิลป์มาก่อนนี่ผมทำเป็นร้อยคู่ ขั้นตอนแรกก็คือวาดขวาเท้า แล้วก็มา แต่งหุ่น แต่งหุ่นให้ได้รูปเท้าแล้วก็ มาออกแบบเอาแบบ ไปวาดกับหนังตัดหนังเจียนหนังแล้วไปเย็บเย็บก็มาขึ้นหุ่น แต่งพื้น ขั้นตอน มาก คู่ที่ยากที่สุด มันมีอยู่คู่ ผมเก็บแบบไว้เลยนะ เท้าเขาเขาเรียกเป็นเท้าม้าสูงประมาณเนี้ย เท้าเขาอยู่อย่างนี้ขยเยง เสริมตั้งหน้าตั้งหลังเลย เป็นอาทิตย์คู่นี้ สำคัญไหมคนพิการถ้าไม่มีรองเท้าใส่ รองเท้าประเภทนี้ใส่ใช่ไหม ไปหาซื้อรองเท้าตามท้องตลาดเขาใส่ไม่ได้เขาไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้แต่ละวัน เปลี่ยนพื้นใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนพื้นใหม่ก็คือเดินเดินปกตินะ จากเดินเอียงมาก่อนนี้ ผมภูมิใจในตัวเองทุกวันนี้ที่ผมอยู่เลิศศิลป์มาสี่สิบกว่าปี ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จในชีวิตของผมผมพูดได้เต็มปากคือคติของผมก็คือยึดมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง คือจริงๆแล้วคนพิการมีอาชีพที่ทำทำได้หลายอย่าง คนพิการทุกวันนี้อาจจะมีประสบการณ์มีความรู้เรียนมาจบปริญญาโทปริญญาตรีตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดทางด้านไหน ให้เลือกไปทางเอาสักอย่างนึงเอาดีสักอย่างนึง จบมาทางด้านไหนยึดอาชีพทางด้านนั้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองความอดทนของตัวเองต้องอดทน ความอดทนสำคัญ